สวัสดีครับ กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่เราก็ถึงปตทสังขะแล้วครับ ซื้อเอ่อ น้ำไปกินกันหน่อย โอ้ กว่าจะถึง ประมาณชั่วโมง สองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้ว สภาพลุยฝนมาครับ ฝนตกหนักเมื่อกี้ แต่อยู่นี่ไม่ตกนะ โชคดีไป ลุยฝนมา แจ๋วเลย เออ อ่ะเหรอ กินขนมปังก่อน ปวดท้อง กันทูอะ สภาพก็ เปื้อนๆหน่อยครับ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงนะครับ เฮ้ยทำไมแท็กฝั่งนี้มันออกเยอะกว่าเนาะ ฝั่งเนี้ยมันล้นกว่า มัน ฝั่งนู้นจะล้นล้นกว่า ไป ออกเดินทางได้ เฮ้ยทำไมต้องใส่ฝั่งนู้นให้มันล้นจ้ะ ฮะ
ตะกี้มันหลวม
อ๋อ สุดจัด เกือบแล้วครับ ประมาณร้อยกิโล ไม่ถึงหรอ
หืม
หกสิบ
หกสิบ
แป๊บเดียวเองถึงแล้ว สองชั่วโมง สองชั่วโมงครับถึง ไป เดินทางกันได้ ปั๊มนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ เจ้าของก็ตามติดเลยครับนี่ เฮ้ยมันหล่อจริงเลย
เท่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจริงเลย ดูถนนบ้านเขากี่เลนนี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเลนครับ โคตรใหญ่อะ
ว่างในช่วงนี้
อืม
ก็ซีเรียส
ผมวิ่งดินเนี่ย จากนู่นอ่ะไปเทนู่น ที่ละร้อย
คิดว่าจะแพ้
ขนาดหน้าแรงยังเที่ละร้อยเนาะเออ นานแล้วไม่ได้ไปศรีสะเกษ
นานแล้ว
ประมาณเดือนสองเดือน
ตั้งแต่งานบุญ
ใช่ไหม
อันนั้นเราไปขุขันธ์ใช่ไหม
เออใช่พี่ ผมประมาณสองเดือนอ่ะไม่ได้ไปอ่ะ ล่าสุดก็ไปเที่ยวมาเมื่อกี้ ติดกันเลยบ้านเรากับบ้านเขา มันอยู่ชายแดน นี่จะเป็น
ทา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 รักทา
เลี้ยวขวาจะไปเอ่อบัวเชษครับ อู้ ข้างหน้าน่าจะตกหนักก็นั่นนะ
ตกหนัก
ขาวเลย ขนส่งจังหวัดสุรินทร์
ทันเนาะ
ใจเย็นพี่ <laughs> โอ้ข้างหน้าน่าจะฝนตกหนักครับ โชคดีที่เรารัดโซ่รัดอะไรเรียบร้อย
โซ่หย่อน
หย่อนไหม
หย่อนข้างหลัง
บอกแสดงว่ามันเนาะมันโยกไปมาไปมา
ส่งต่อ
สังขะครับ ลาแล้วสุรินทร์ ข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าอันตรายครับฝนตกหนัก ตกเป็นบางพื้นที่นะบางพื้นที่ก็ไม่ตก
ต้องเป็นยอมยอม
นั่นแหละ อยู่ตรงนี้ยังตรงนี้ก็ไม่ตกนะครับแต่ตรงนู้นตก เออจัก สังขะนี่ก็อำเภอใหญ่พอสมควรนะครับ
ใหญ่
เท่าปราสาทอะ
จ้ะ
ปราสาทใหญ่กว่านิดหนึ่ง
สติ๊กเกอร์ไหมครับสติ๊กเกอร์ไหม
ทัดแทรัดแทรัดแทรัดทัดแทรัด เจ้าของเขาไม่ยอมนำเนาะหรือว่าก่อนถึงบ้านเขาค่อยนำ
อืม
ตามมายัง ยัง
แยกที่สองแยกหนึ่งแยกสอง
โอ้ใช่ เมีย ใช่เมียเขาเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาตะกี้เอง
ก็
จอดตั้งนาน ครับ
เพิ่งคิดได้
โอ้
โอ้ปวดขี้วะ
ข้างหน้าขาวเลยครับดูครับท่านผู้ชม โอ้
แกว โดนฝนกี่รอบวันจนทะเลเละหมดแล้ว หมดแล้ว
เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ
อุตส่าห์ล้างเนาะพี่เหลา
เละตุ้มเป๊ะ
นี่ทางไปสะขุนนี่ <laughs> สะขุน ดูสาวอยู่สะขุน
นี่ไงมีที่วางขวด
มันวางไม่ได้ ใหญ่เกิน ช่องสองอ่ะ
เออมันก็จะเก่ง
โอ้น้ำมันหมดแค่สองร้อยเอง
เหลือ
แล้วแกบอกว่ากลับไม่ได้นะใส่ให้แค่นี้เลย
เหลือเหลือ คำนวณไว้แล้ว
ไหนไม่รู้จักพี่โชค
เนี่ย ไม่มีด่านเลย
พี่มาจะใช้ชีวิตอยู่นี่ ห้าหกปี
อยู่ไหนศรีเกต
สังขะเนี่ย
สังขะ แล้วทำอะไรขุดดิน
โรงชิปตรงนี้เห็นไหม
ตรงไหน
เนี่ยโรงชิปข้างหน้า
ลงชิป
โรงชิปสังขะ
แล้วพี่นอนไหน
นอนในโรงงานเลย
ห้าหกปีโอ้ อยู่กันนานแท้พี่
เมียทำงานอยู่เซเว่นปตทแต่ก่อน
ขุขันสี่สิบสอง หกสิบเจ็ดสิบกิโลครับ อีกยาวไกลฝนตกตลอดทางเลยครับ นี่ครับ ดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โรงชิป โรงแรมอ๋อนี่โรงแรมไม่ใช่โรงชิป
นี่นี่นี่
นี่นะ
ที่เที่ยวที่เที่ยว
ทำงานในนี่นะอันนี้คืออะไร
ที่เที่ยวที่เที่ยวที่พักผ่อน
หรอเออ มาบ่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่นะ